เป็นจุดที่ลูกค้าเห็นเยอะสุด นะครับ เพราะเราเชื่อว่าบางทีลูกค้าบอกว่า เออฉันจะซื้อมือถือเนี่ยอย่างแรกทุกคนถามเลยว่าถามว่าอะไรล่ะหนึ่งก็คือจ่ายยังไง ส่งยังไงเนี่ยบางทีจะถามกันแรกๆเลย ก็ควรจะมีปุ่มพวกนี้อยู่ข้างๆเห็นได้ชัดเลย เพื่อบางทีลูกค้าไม่ต้องอีเมลมาถาม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอปัญหาคือเปิดเว็บมาปุ๊บลูกค้ามาลูกค้าเมลมาปุ๊บสนใจสินค้า แต่เมลมาถาม จ่ายเงินยังไง โอเคตอบกลับไปจ่ายเงินนี้นะครับสักพักลูกค้าตอบกลับอีกปุ๊บส่งยังไงอ้าวเฮ้ยตอบไปตอบมาบางทีลูกค้าลืมเปิดเมลอดครับ คุยกันมาตั้งนานอด อดเลย แต่ถามว่าถ้าเกิดเว็บเรามีข้อมูลทุกอย่างพร้อม ลูกค้าสามารถอ่านเข้าใจได้หมดนะครับคือตัดสินใจมีข้อมูลครบถ้วนในการตัดสินใจแล้ว สุดท้ายคือซื้ออย่างเดียว ทำให้ลูกค้ารู้สึกอย่างนั้นให้ได้นะครับ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นอันที่ใช้ผสมกันนะครับ คือการทำพวกอย่างที่บอกเป็นขั้นตอนในการคนซื้อของออนไลน์นะครับ มันจะมีคือทำให้คนสนใจนะครับ aware คือให้คนตระหนักก่อน อันนี้ผมกำลังพูดเรื่องเอาเรื่องการตลาดเข้าไปช่วยด้วยนะครับ สินค้าอย่างแรกคนจะซื้อคือคนต้องตระหนักก่อนต้องรู้ก่อนว่ามีสินค้าชิ้นนี้อยู่บนโลกใบนี้ awareness นะครับ อันที่สองพอเริ่มเห็นอ๋อเฮ้ยมันมีตัวนี้อยู่นะเว้ยเฮ้ย พออ่านไปอ่านมาเฮ้ยฉันอยากได้แล้วอ่ะ มันก็เริ่มเป็นสนใจแล้วก็เริ่มอยากได้ อยากได้ปุ๊บเฮ้ยซื้อดีกว่า คือเกิดการ action เกิดขึ้น นะครับ พอเราตรงนี้มาแปะเข้ากับธุรกิจออนไลน์มันเกิดยังไงบ้าง ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจออนไลน์หนึ่ง การใช้ awareness การทำให้คนรู้จักสินค้าคุณได้ง่ายมากที่สุด และเร็วที่สุดในปัจจุบัน คือการใช้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ เช่นใช้ Facebook ใช้ Twitter ใช้อะไรต่างๆ เป็นการกระตุ้นให้คนรู้จักสินค้าและก็บริการคุณ นะครับ พอเขาเห็นปุ๊บ จากนั้นคุณค่อยส่งเขาไปที่เว็บไซต์คุณ เพื่อไปให้เขาเรียนรู้รู้จักสินค้าคุณมากขึ้น พอเขาเริ่มเรียนรู้สินค้าคุณรู้จักสินค้าคุณมากขึ้น พยายามกระตุ้นให้เขาเกิดความอยากได้ คุณเข้าไปปิดการขายเขาทีด้วยเว็บอีคอมเมิร์ซ ฉะนั้นโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยลำพังตัวมันเอง มันอาจจะขายของไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเอาโซเชียลเน็ตเวิร์กผสมเข้ากับอีคอมเมิร์ซนะครับ มันจะ work มากเลย ดูตัวอย่างเช่น นะครับ อันนี้เป็นเคสหนึ่งที่ทางผมทำให้กับ HTC นะครับ HTC มี Twitter ครับ HTC ก็จะส่งข้อความไปใน Twitter ทุกๆวัน นะครับ ตัวอย่างเช่น แกะกล่อง HTC HD2 ครับ สุดยอด Windows Phone ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ครับ ปกติเราก็ไม่รู้หรอก ปรากฏว่าเห็นข้อความจาก HTC ส่งเข้ามาใน Twitter ก็เลยคลิกเข้าไปดู เห็นไหมฮะ อย่างแรกไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่พอรู้ปุ๊บเริ่มเกิด aware แล้วเริ่มรับรู้ อ๋อ เฮ้ย HTC ออกโทรศัพท์ใหม่ขึ้นมา คลิกเข้าไปดูปุ๊บ เข้าไปที่เว็บไซต์เว็บหนึ่ง เป็นเว็บที่เอาสินค้า HTC มารีวิวครับ แกะกล่องครับ เปิดอย่างนั้นครับ ใช้งานอย่างนี้ครับ กล้อง 5 ล้านทำนู่นทำนี่ มีคนมารีวิวสินค้าให้เลย รีวิวจบปุ๊บแต่ก่อนอื่นต้องเช็คก่อนนะครับว่าเขาด่าสินค้าหรือเปล่านะครับแต่เขาชมโอ้โหสินค้านี่ดีมากครับแนะนำให้ซื้อ98เต็ม 100% ตอนจบปุ๊บเอาปุ่มสั่งซื้อบอกไปขอใส่ไว้หน่อยปุ๊บดึงลูกค้าจากเว็บที่เป็นรีวิวนะครับเข้ามาเว็บซื้อสินค้าได้เลย ฉะนั้นตามขั้นตอนครับ บางครั้งลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าเกิดจากการส่ง Twitter เพียงแค่ข้อความเดียว ส่งไปปุ๊บเข้ามาที่เว็บไซต์มีข้อมูลข้อมูลเสร็จปุ๊บปิดการขายต่อเลย เห็นไหมฮะนี่คือการใช้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาช่วยนะครับในการทำการขายนะฮะ เดี๋ยวมีตัวอย่างผมลืมไปผมมีตัวอย่างน่าสนใจเลยเป็นตัวอย่างที่ SME มากๆเลยนะครับในที่นี้มีใครขายหมูหยองอยู่ไหมครับ มีไหมทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องอาหาร นะครับ อันนี้เป็นร้านหนึ่งครับร้านขายหมูหยอง แล้วคนที่ทำเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเด็กอยู่เลยเป็นเด็กเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับ ช่วยธุรกิจคุณพ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่ขายหมูหยองแต่มีการปรับเอาตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กครับมีการเอา Twitter นะครับเข้ามาใช้ในการโปรโมท ธุรกิจหมูหยองที่บ้าน เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนเอ่ย หมูหยองหมูหยองแน่นี่หมูหยองนี่โอเค เมื่อกี้เห็นหลายคนยกมือใช้ Facebook นะครับก็ปกติครับน้องคนนี้เขาก็อีเมลส่ง Facebook มาหาผมบอกพี่คะ ช่วยโหวตหน่อยค่ะพอดีที่บ้านเนี่ยมีร้านมีป้ายร้านขายหมูหยองจะขึ้นป้ายใหม่ค่ะมีป้าย A กับป้าย B หนูไม่รู้ว่าจะเลือกเอาแบบไหนดีอะค่ะ แค่บ้านขึ้นป้ายใหม่แค่นั้นนะฮะเอามาลงใน Facebook แกก็ไปลงใน Facebook บอกว่า ปฏิบัติการป้ายใหม่เปลี่ยนป้ายใหม่ ลงใน Facebook นะบอกขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมโหวตนะครับตอนนี้ใครอยากช่วยมาโหวตหน่อยว่าควรจะเอาป้ายไหนดีระหว่าง A กับ B ใครโหวตคอมเมนต์ที่8และคอมเมนต์ที่33เอาหมูหยองไปกินเลย ผมก็ดูตอนแรกส่งเข้ามา มันจะมีเยอะเหรอวะ แต่คำสบประมาทผมไม่น่าเชื่อ คนเราเพียงแค่หมูหยองกระป๋องเดียว มันก็มาเต็มไปหมดเลย เห็นไหมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนแห่เข้ามาเต็มไปหมดเลยครับเพราะ Facebook มันลิงก์หมดอยู่แล้วใช่ไหมฮะคนก็เข้ามาเฮ้ยเอาอันนั้นเอาอันนั้นพยายามให้ลงอันดับที่8กับอันดับที่33ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คนเริ่มรู้จักหมูหยองหมูทองมากขึ้นมันก็มีป้ายเริ่มมีการสร้างเรื่องราวเข้าไปใส่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กให้คนรับรู้ให้คนติดตาม นะครับ ผมก็เลยเข้าไปโหวตเขาด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ให้ผมมาหนึ่งกระป๋องนี่คือหมูทองเยาวราชครับเขามีเว็บด้วยครับเขาเริ่มเอาโซเชียลเน็ตเวิร์กลิงก์เข้ากับเว็บเขานะครับ พอลิงก์เข้ามาปุ๊บจุดที่น่าสนใจคือธุรกิจหมูหยองเขาเนี่ยนะครับมีหน้าร้านค้าอยู่รังสิตครับไกลมากครับคลองสี่เนี่ย แต่เขามีวางขายตามพวกตลาดสดครับตามร้านขายของฝากตรงมอเตอร์เวย์นะครับตรงอนุสาวรีย์ชัยตรงจตุจักรตรงมหาชัย ผมเคยขับรถผ่านไปตรงมอเตอร์เวย์ครับแวะปุ๊บผมเจอยี่ห้อหมูหยองนี่ครับ หยิบเลยครับจำได้คุ้นเคย ถูกไหมฮะถ้าเกิดหมูหยองนี้ไม่เคยมาทำอะไรเล่นอย่างนี้ใน Facebook ผมจะไม่รู้จักยี่ห้อนี้มาก่อนเลย ผมคงไปซื้อหมูหยองยี่ห้ออื่นที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉะนั้น มันกลายเป็นหมูหยองเพื่อนเราไปแล้วอะ เฮ้ยหมูหยองเพื่อนเราเว้ยเฮ้ยเราเคยคุยกันนี่ใช่ไหมฮะคนไทยบางทีก็ตู่นะคุยกัน2ทีก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะฮะเฮ้ยเพื่อนกันเว้ยซื้อของเพื่อนเราดีกว่าแต่นี่คือการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสร้างสัมพันธภาพระหว่างเรากับลูกค้า นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับในการเพิ่มยอดขายผ่านช่องทางนี้นะครับโอเค เป็นไหนแล้วล่ะ ลืมไปเลย อะไรไม่เจอครับแป๊บนึงครับ โอเค นะครับนี่คือวิธีการที่บอกว่าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาช่วยนะครับในการกระตุ้นให้คนเข้ามานะครับ ทีนี้ลองมาดูครับเมื่อกี้ผมถามต่อ ขั้นตอนในการซื้อสินค้ามีกี่ขั้นตอนเมื่อกี้บอก4ขั้นตอน4ขั้นตอนครับอย่าลืมนะครับว่าจะทำยังไงให้คนเข้ามาในเว็บไซต์เราสนใจนะครับ คือตระหนักก่อน นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคือ Marketing ครับ ซึ่งณวันนี้ผมพูดได้เลยว่าคุณควรจะใช้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาช่วย นะครับซึ่งถ้าเกิดจะพูดเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กมันเป็นอีกเรื่องไปเลยนะครับใช้เวลามันครึ่งวันเล่าหมดนะฮะ แต่ตัวที่น่าสนใจคือพอคนเข้ามาที่เว็บไซต์คุณแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยก็คือตัวที่ทำไงให้คนสนใจและอยากได้เนี่ยตรงนี้แหละ คือ conversion rate ทำยังไงให้ conversion rate มันสูงขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละอย่างที่ผมบอกตอนต้นคือการปรับแต่งแล้วให้ข้อมูลให้เยอะที่สุดอย่าพยายามแบบใส่ข้อมูลนิดเดียวนะครับ หลายๆคนที่ทำ e-commerce มักเข้าใจว่าลูกค้ามีความรู้เท่ากับเราเอง เช่นสินค้าเราเฮ้ยไม่ได้หรอกลูกค้ารู้ ใส่นิดเดียวครับ แต่จริงๆแล้ว คุณเองต้องพยายามคิดในมุมมองว่าเป็นลูกค้าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสินค้าคุณคลิกเข้ามาในเว็บเขาอยากจะได้อะไรบ้างคุณควรต้องให้ข้อมูลเหล่านั้นมีตารางเปรียบเทียบมีข้อมูลวิเคราะห์มีการหรือบางทีมีการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับคู่แข่งเลย เช่นคุณซื้ออันนี้คู่แข่งนะครับคุณซื้อเราดีกว่ากี่เปอร์เซ็นต์พยายาม convince เขาครับให้เขาตัดสินใจคลิกสั่งซื้อเราให้ได้นะครับ โอเค จุดที่น่าสนใจที่สุดคือในการที่มีผลต่อเรื่อง conversion คือความน่าเชื่อถือครับเพราะบางทีหลายๆครั้งที่ผมเจอคือพอลูกค้าคลิกเข้ามา